สวัสดีครับผม
พบกับผม นัทครับผม
โจนะจ๊ะนะครับคู่หูเหมือนเดิม
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ขโมยตู้บริจาค ไม่ใช่ครับผม
ว่า เรามาที่วัดอารามหลวงนะครับ
ครับผมวัดไร่ขิง
วัดไร่ขิง
ไร่ขิงก็มีงานประจำปีว่ะ
วันนี้ ใช่มีงานประจำปีครับเรามาดูกันว่าภายในวัดจะมีอะไรบ้าง แล้วก็กราบหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ใช่
อันศักดิ์สิทธิ์
ใช่
ในย่านนครปฐม
ใช่
นะครับลองดูว่าวันนี้โจนะจ๊ะกับนัทครับผมจะพาไปดูอะไรกัน
ก่อนอื่นเลยขอตู้บริจาค
เอาไปทำบ้าบอคอ
บ้าบอมาทำบุญมาเอาคือเอาหยอดเอาเงินไปหยอดอย่าบ้าบอหาแต่นรกให้เนาะ
อ๋อ มาหยอด
ตายแล้ว
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรบ้าง
ก็คืออันดับแรกเลยผมก็มากราบสักการะหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ได้
ขอดังในย่านนครปฐมต้องมาสักหน่อยแล้ว
ต้องมาต้องโดน
ต้องโดนสักองค์หนึ่งอ่ะ
ต้องมาขอเมียที่นี่
จริงดิ ขอเมียน้อยก่อน
ได้
เฮ้ยตายแล้ว
โอเคงั้นเราไปดูข้างในกัน
ไป
ตามมา ที่เราถึงทางเข้าแล้วครับทางเข้าของวัดไร่ขิงนะครับก็มีระบบระเบียบ
ตอนนี้ห้ามจับไม้ครับ ปรึกษาได้ครับเชิญเลยครับแต่ห้ามจับอย่างเดียว ใช้เวลาปรึกษาได้เลยครับ
ได้
แต่มีจุดคัดกรอง
คัดกรอง
มีอะไรเข้าไปนะครับ
นะฮะไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายครับ
เราจะมีละเดินตามเข้ามา
จัดไป
เอาละครับก็ครับ ทุกกดเป็นเพลงต่อไปนะ
มาแล้วอย่างแรกเราเลยเจอฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเลยครับ
อ่ะได้พร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูกติกากันเลยครับถอยหลังมานิดนึงครับ โชคดีครับ
เรามาฉีดแอลกอฮอล์กันก่อน
แอลกอฮอล์
นี่คณะนะครับคณะกรรมการวัดไร่ขิงนะครับ
นะครับในส่วนของ
นี่
เข้ามาต้องเจอพี่คนนี้
พิธีกร
ที่สำคัญคือนี่เลยครับของกรรมการรุ่นนี้รุ่นใหม่เลยใช่ไหมครับป๋า
ครับรุ่นสภา
เฮ้ยเป็นไงรุ่นนี้ดู
แล้วเราแจกให้คนละหนึ่งตัวนะครับตัวละ1 บาท
นี่ต่อไปนี่จะดังนี่
ใครมา
ไปแล้วต่อครับต่อ
รับไปได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วดูกติกาเลยครับ
ต่อไปเรามีอะไร
พร้อมนะครับ กดแล้ว
ต้องมียังไงครับพี่
ตามที่เรา
ผ่านกล้องก็จะนี่
ครับเลยครับ
ต่อไปครับเราก็จะเข้ามา สักการะหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ที่ลือเรื่องศักดิ์สิทธิ์ ของจังหวัดนครปฐม เรามาดูกันนะครับตอนนี้เสียงรบกวนเยอะมาก แต่ยังไงเราก็จะทำให้ดีที่สุด โอ้ เจ็บคอเลย ตามมาครับ เข้ามาแล้วนะครับในพระอุโบสถของหลวงพ่อวัดไร่ขิงเราก็จะมาสักการะกัน
ด้านในเลย
ใครอยากขออะไรก็ขอเลยนะครับ
ไป ได้เลย
อย่างแรกเลยคือเอารองเท้าวางไว้ก่อนนะครับ
จุดวางรองเท้า นี่เลยวางรองเท้า หลังจากที่เราถอดรองเท้าแล้วเรา
มีหลายที่ครับมีที่ไหว้พระมีทั้งที่หล่อเทียน
ได้
นะครับและเจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมาก
ใช่
จะพูดน่ารักมาก ทำตามอย่างเดียวแล้วเราก็ตามไปเราไปไหว้
ใช่ ไป
นี่ดูเจ้าหน้าที่เห็นป่ะ เขาฉีดให้ตลอดเลยนะครับ
ฆ่าเชื้อให้ตลอด
นี่ฆ่าเชื้อได้ตลอด น่ารักจริงๆป้าต่อครับ
ใช่
ครับ ร้านแรกเลยครับ แหล่งแรกเลยคือกาละแมครับคุณโจ
กะละแมเขาย้อย
ใช่
ขึ้นชื่อ
ทุกเขาเลย มีหลายเจ้าเลยแต่ว่ากาละแมที่เนี่ยคือแบบว่าอร่อย แล้วเขากวนสด
อ๋อกวนหน้าร้านเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วมีหลายอย่างไม่ใช่ว่ากาละแมอย่างเดียวมีขนมนู่นนี่นั่น เยอะไปหมดเลยเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไป
ไป
เรามาร้านแรกก่อนเลย
ใช่ไหนนะดูเนี่ย
ลองมาดู
ดูคน อย่าไปขโมยของเขาล่ะ
ได้
แต่
เอาอีกแล้วเหรอ
ตำรวจจับเลยนะ
ครั้งที่แล้วยังประกันตัวไม่ออกเลยนะ อย่างแรกเลยครับมาดูครับหม้อแกงนี่เขาอบกันสดๆเลยนะหลังร้าน นี่ลองดูครับคุณโจชอบไหม
โอ้น้ำลายแตกเลยนะ ใส่อย่างนี้ใส่หวานต้องมาแล้ว
สายหวานต้องมาสายหวานต้องมาสายหวานต้องมาดูตามไป โอ้นี่ครับกะละแม
อันนี้คือกะละแมแท้ๆเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือกล้วย กะละแมไม่ใช่
แม่หัวเราะอย่าเลย
แม่หัวเราะใหญ่เลยชอบ
ถามไงเจอมุกเข้าไป
นี่ถอดมานี่อย่างกับ ไอ้นี่เลยนะ
อะไร
แพนเค้ก
โอ้โหเป็นไงล่ะ
นี่ เด้อ ไปต่อดูต่อ นี่ครับนี่ที่เขาตัดกันอยู่นั่น
อันนี้ใช่ไหมคือกะละแม
นู่นอันนั้นที่พี่เขาตัดกันอยู่อันนั้นคือกาละแม
อ๋ออันนั้น อ๋อ
นั่นเลย
คืออันนั้น
นี่ลองนี่พี่เขามาให้ชิม นี่อันนี้รสทุเรียน อันนี้รสทุเรียนอ่ะคุณโจลองต้องให้คุณโจ
ผมเลยเหรอ
ได้คุณโจเลย อันนี้โกโก้
อุ้ยมีรสชาติใหม่โกโก้ด้วย
มีทั้งทุเรียนมีทั้งโกโก้ ลองดู เป็นไงครับ อย่างนี้ต้องโดนนะ
เฮ้ยอร่อย
เอ้านี่พี่เขามาให้อีกแล้ว นี่โอ้โห อันนี้คืออะไรเผือก
เผือก ใช่ไหมเผือก
อันนี้เผือก เนาะนี่คนขายเอ๊ะจ้า <laughs> นี่เดินลองดูครับโกโก้ อร่อย ลองดูครับ ครับผม นี่ไง ไปได้เหรอเฮ้ย โอ้ยพี่เขาเอามาให้พี่คนสวยอะ เอามาให้ตลอด
พี่ก็น่ารักอ่ะ
ฉีกก็ฉีกดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวโดนดราม่าอีก
ใช่
ชาเขียว ชาเขียวลองดู
ก็จะมีรสชาติชา
ออกชา เหนียวพอดีไม่เหนียวเยอะเคี้ยวติดฟันนิดๆแต่ว่าไม่ได้ติดเยอะแยะมากมายอร่อยครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ได้รับรางวัลชนะเลิศที่1นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ โอ้โห
เพชรบุรี
เอา เพชรบุรีเหรอเอาเหรอ
ดูอะไรแพนเค้กหัวเราะอีกแล้วอ่ะ
เอาละแม่หัวเราะอีกแล้ว
แม่หัวเราะใหญ่เลยอ่ะ
ชอบจริงๆ
เออชอบ
โอเค ไปกันต่อครับ
ไป
ติดคอ แม่ขายยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง
ชิ้นละ35
ชิ้นละ35 3ชิ้น100นะครับใครอยากได้ติดต่อได้มาเลยครับที่วัดไร่ขิง
ตอนนี้เขาขายอยู่ที่วัดไร่ขิง
มาเลย ไปต่อไปต่อไปต่อเร็ว ทีนี้มาถึงโซนของกิน
โอ้ยของหวานอีกแล้ว
ทั้งซอย
อันนี้คือยาวยาวไปถึงนู่นเลยเหรอ
ยาวเลยครับ
มันคือแหล่งรวมขนมใช่ไหมเนี่ย
ใช่แหล่งรวมของกิน ของใช้นะครับอะไรที่อร่อย ใน นครปฐมก็ส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่ เพราะว่าที่นี่เป็นงานวัดถือว่าใหญ่นะ
งานวัดประจำปีใช่ไหมปีนึงก็จัดหนึ่งครั้งใช่ไหม
ใช่ของวัดไร่ขิงจะจัดหนึ่งครั้ง นะครับ
เดี๋ยวรอ
มาดู
ดูอันนี้ดีกว่าร้านแรกอันนี้อะไรเนี่ย
ข้าวหลามช็อต
ข้าวหลามอันนี้คือเขาเรียกข้าวหลามช็อตป่ะ
เขาเรียกข้าวหลามช็อต เขาเรียกข้าวหลามช็อต
อ๋ออันนี้นะ
ใช่ถูกจะมีหลายหน้านะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างเข้ามาดูใกล้ๆ พี่มีอะไรแนะนำอร่อยๆบ้างครับ
จะเป็นถั่วดำครับ
จะเป็นถั่วดำใช่ไหมพี่ อย่างนี้ขายยังไง
มีแล้วแต่ไซส์พี่มี40กับ50
มันมียังไงบ้างนะ
มันมี40กับ50ครับ
อ๋อมันมีแบบ40กับ50
แล้ว40เป็นแบบไหนพี่
แบบไหนพี่
อันนี้คือ40 บาทอันนี้คือ50
เอา50เอา50ข้าวเหนียวดำมาลองกินดู
จัดไป
ลองดู ขอที่ตักด้วยครับนี่ อันนี้เผากันสดๆทุกวันเลยป่ะ
ใช่ครับพี่แต่เราไม่เผาที่นี่นะ
อ๋อไปอยู่ที่ไหนครับ
เดี๋ยววัดไหม้ครับพี่
อ๋อ พ่อค้าเริ่มไม่น่าคุยด้วยแล้ว
<laughs>
ลองกินหน้าบ้านเลย
มา
ให้จ็อกโจก่อน
ให้ผมก่อนเหรอ
ให้โจก่อนให้โจก่อนแล้วโจบอกว่า เป็นยังไงบ้าง ถ้าอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อย
วิ่งดิครับ <laughs> จะอยู่ทำไมอ่ะ
ลอง ไงครับ
มึงต้องลองกินดูพี่
จริงป่ะอ่ะลองให้กูลองกูก็ลองครับ
ครับผมลองดูพี่
ก่อนอื่นนะ ฮัลโหลตากล้อง
<laughs>
ก่อนอื่นนะ กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย
ที่ช่องโจนะจ๊ะแล้วก็
ที่ช่อง joe na ja
ช่องพี่นัทเขาด้วยพี่นัทครับผม
กับนัทครับผมสองช่องนะครับช่วยกันกด Subscribe กระทืบกันหน่อย
กระทืบหน่อย อีกช่องหนึ่งเลรอนบอยด้วยช่องเลรอนบอย
เล่ร่อนบอยก็โจ
สามช่อง
ก็จะไปด้วย
เดี๋ยวอยู่ช่องนั้นด้วย
โจก็จะไปด้วยสามช่อง
เมื่อไหร่มึงจะกินครับพี่
ลองดูครับ
ครับผม บอกดีๆนะ บอกดีๆนะ
มึงดูลูกน้องเขาด้วยลูกน้องเขาเยอะ
ดูนะหลักลายนู่นนะ
อร่อยอย่า
ยางเยอะพี่ เป็นไง
มีความมัน ความมันของกะทิเลย แล้วก็ความไอ้มันของถั่ว แล้วก็ข้าวเหนียวดีมากดีจริงๆลองครับ ไม่ได้เอาข้าวเหนียวไง
เมื่อกี้
ต้องกินมันต้องกินข้าวเหนียวด้วย ลองดูครับ เห็นไหมข้าวเหนียวเขาอร่อย เป็นไง เดี๋ยวให้ทีมงานให้ทีมงานกินดีเดียว ลองดูลองดู
ทีมงาน
เอาละ เราไปร้านต่อไปดีกว่า
ลองกินดูดิกินโชว์กล้องหน่อย
อันนี้ตัวกินเลยนะตัวกิน
เป็นไง
หอมครับหวานมันครับ
อร่อย
<laughs> ไปเรา
ขอปล่อยอีกแล้ว
ไปดูอีกร้านหนึ่งดีกว่าป่ะ
สองไปยาวไปเลย เราไปต่อกันเลยครับ ต่อจะร้านที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดทีเดียวเชียว
9 ที่ 10ไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีนี้
<laughs> วันนี้เราจะไม่กวนตีนใครเลยในวัด
ใช่ครับผม
เพราะว่าคนมันเยอะ
ใช่
อาจจะโดนหลายตีนได้ครับ
<laughs>
เราก็เลยมา เรื่อยๆและนี่ นะคุณพี่มา คุณพี่มางานนี้ กี่ครั้งแล้วครับ
ครับ
ปีนี้เพิ่งมาวันแรกจ้ะ
มาวันแรกเลยแล้ว
คือมาทุกปีใช่ไหม
มาทุกปีใช่ไหม
แต่ปีนั้นปีที่แล้วโควิดไม่ได้มา
อ๋อ
อ๋อแล้วคุณพี่
อ๋อไม่มีไง
บ้านอยู่แถวไหนครับแถวนี้เหรอ
บ้านอยู่เนี่ยอยู่จ้ะอยู่ในแถวนี้จ้ะ
อ๋อ เป็นไงวันนี้ได้อะไรยัง
ได้หลายอย่างไงจ้ะแล้วนี่ก็น้องสาวจ้ะเนี่ยน้องสาวได้หลายอย่างไงจ้ะ
อ๋อนี่ซื้อมาเยอะเลยขอกินไก่ได้ไหม
กำลังหิว ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณครับ โอ้ เขาให้ชิมจริงด้วย
อย่าออกแนวตะกะนะเราอ่ะไม่ดีนะแล้วได้ยินได้ไงเห็นไหม เนี่ยคนนครปฐมใจดีจริงๆนะ
แล้วพี่ไม่ใช่นครปฐมเหรอ
แล้วส่วน ผมคนกรุงเทพ
โอ้โหกรุงเทพ
คนกรุงเทพครับ
ดีมาก อย่าออกทองแดงนะ ดีมากดีมาก
แล้วโดยรวมงานนี่ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกปีแล้วจะมีมโหสพใหญ่มากเลย
แล้ว อ๋อแล้วทุกปีนี่จะจัดประมาณกี่วันนะครับ
ก็9 วัน 9 คืนแล้วจะมีขายหลังจากงาน แล้วก็จะมีขายก่อนงาน จะมีแม่ค้ามาตั้งร้านก่อน
อ๋อ โอเค นะพูดง่ายๆว่าเที่ยวก่อนงานวันงานก็ได้เที่ยวหลังวันงานก็ได้ นะครับ
เราเป็นคนท้องถิ่นเราจะรู้ดีว่าวัดไหนคนเยอะงานใหญ่มากอย่างนี้จะไม่มีวัดไหนที่ว่าใหญ่ ๆ แบบนี้
อ๋อเห็นไหม
ค่ะและวัดนี้มันเรื่องลือดังไปมากเลยค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง หลวงพ่อวัดไร่ขิงดังดังย่าน
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ไหม
นี้ใช่
ศักดิ์สิทธิ์จริง
โอเค
ขออะไรก็สำเร็จถ้าเราใจมุ่งมั่นนะคะ
ครับอย่างนั้นขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ฝากช่องผมหน่อยครับ joe na ja ครับผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับโจนะจ๊ะแล้วก็นัดครับผมครับแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บอยด้วยครับ
ครับ
อร่อยมากเลยครับผม
เอ้ย ฟังก่อนโฆษณานะ เดี๋ยวไม่ต้องเข้านะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
แต่ข้างหลังเลยนะ เดี๋ยวลองดูครับ
อาชิมหน่อยครับเป็นไง
ชิมดู แอบทำไมเล่ามา ลองดูครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงฮะ
มันต้องรสชาตินี้เลย มันต้องแบบนี้เลย
อันนี้ของแท้เลยเหรอ
คือถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ แล้วมาถึงร้านสุดท้ายครับหน้าวัดไร่ขิงเลยครับ ไส้กรอกสมัยเด็กครับ
ร้อนนะพี่เขาบอก
กลัวที่ไหนอ่ะเรื่องร้อนอ่ะ
ลิ้นทองคำว่างั้น
ใช่
ใช่
งั้นเราไม่เป็นรับชิมตัวเร็วหรอกบอกให้ลองดูครับ
โอเคว่ามันเคย